สวัสดีครับทุกคนผม NESTCH นะครับ และวันนี้ผมจะมารีวิว สาม ทหารเสือแห่งฮอลแลนด์นะครับผมก็จะมีรุดกุลิตไร้กาดแล้วก็ฟันบัตเทนนะครับ ผมก็ได้เลือกไว้แล้วนะครับในตลาดว่าผมจะซื้อตัวไหนนะครับ ไปดูกันเลย ก็จะมี สาม ตัวนี้นะครับผมสำหรับฟันบัตเทนนะ ผมมีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะ นี่ครับผมเทน ยี่สิบ เม็ดแดงด้วย ก็คือมันเร็วมากๆนะ ตัวนี้มันดีมากๆเลยนะสำหรับผมนะ แล้วก็จะมาซื้อ สอง ตัวนี้ครับ นี่ครับผมก็จะซื้อเป็นกุลิตเม็ดม่วงแล้วก็ไร้กาดเม็ดส้มนะครับ เดี๋ยวจะรับให้ดูครับ สองร้อย เอ็ม ครับ ตัวนี้ครับ สองร้อย ล้าน แผนแรกที่เราจะเอาไปเล่นกันนะครับ ก็คือแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับ จะเป็นไร้กาดยืน ซี ดี เอ็ม นะครับ แล้วก็กุลิตยืน ซี เอ็ม ฟาร์มาเทนยืน เอส ที นะครับผม ก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะ ฟาร์มาเทนนะ ไปลองดูเลยครับว่าตาแรกของเราเนี่ยฟาร์มาเทนหรือกุลิตหรือว่าไร้กาดเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผม ผมจะบอกว่ามารีวิวตัวกันสักหน่อย ฟานบัตเทนเนี่ยก็จะมีสองเท้านะครับผม stat ก็ฟานบัตเทนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม หยุดคลิปดูได้เลยนะ นี่นะครับ ตัวหลักผมเลยนะ ฟานบัตเทนนะ มันแบบว่า speed มัน ร้อยสามสิบสาม ก็จริงนะทุกคน แต่ว่ามันเร็วมากนะ ไปใช้ใน map คือตอกส้นก็คือแบบหลุดเลยอะคือแบบดีมากครับ สี่ดาวด้วยครับ lane change ก็ได้นะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งก็ไม่เป็นไรครับ มันก็แดงช้าอยู่เหมือนกันนะผมว่านะ นี่ครับผม ค่าพลังภายในประมาณนี้เลยครับ หยุดดูเอาเลย อันนี้ก็จะมีรูเล็ต มีตีลังกาใช้มือ มีปั่นโค้ง มีเหนือชั้น มีเล่นเพื่อทีมครับผม ราคาในตลาดตอนนี้ประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับ ไม่รู้นะว่าเขาจะปล่อยให้ไหม แต่ก็ประมาณ สองร้อย เอ็ม ครับสำหรับ มาโก้ ฟานบัสเทน ตัวต่อไปครับผมรุดกุลิต ตัวนี้นะครับผมซ้ายห้าขวาห้านะ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด น้ำหนัก แปดสิบแปด นะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยเก้า การยิง หนึ่งร้อยสาม การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบสี่ การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบสาม การตั้งรับ เก้าสิบแปด การสภาพร่างกายเนี่ย หนึ่งร้อย ครับผม คือเป็นสายสมดุลนะ กุลิตตัวนี้เล่นได้หมดเลยนะ ทั้ง ซี เอ็ม ซี บี ซี เอ็ม ซี เอฟ นะ ผมอัพเป็นสภาพร่างกาย สาม นะ เทน สิบห้า นะครับ ประมาณนี้เลยนะ รุดกุลิตนะครับ หยุดคลิปดูกันเอาเองได้เลยครับผม ค่าพลังโดยภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม สามารถหยุดคลิปดูกันได้เลยนะ คุณสมบัติก็จะมีรูเล็ต สไลด์เข่าและสั่นกำปั้น ร่างกายแข็งแกร่ง เลี้ยงเร็ว playmaker นะครับ ตัวนี้มี playmaker ด้วย มีโหม่งลูกทรงพลังนะครับผม มูลค่าในตลาดตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านประมาณนี้ครับผม ตัวต่อไปครับผม แฟรงค์ร้ายกาจนะครับ ตัวนี้จะ ตัวนี้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด น้ำหนัก แปดสิบห้า ถนัดเท้า สี่ห้า นะครับผม อ่า skill สามดาวพลังงานสี่ดาวครึ่งนะผมยืน ซี ดี เอ็ม หรือ ซี บี ก็ได้นะครับ ตาแรกผมจะเอายืน ซี ดี เอ็ม นะ ตาสองจะยืน ซี บี นะครับผม ฝีเท้าก็สิบสี่การยิงแปดสิบเอ็ดส่งบอลเก้าแปด เลี้ยงบอลร้อยเจ็ดตั้งรับร้อยสิบสี่สภาพร่างกายร้อยสิบสองอันนี้เป็นเทนสิบห้านะครับ เม็ดส้มนะ ตัวนี้นะครับผมแฟรงค์ร้ายกาจผมพูดเร็วไปก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับผมค่าพลังโดยภายในก็ประมาณนี้นะครับ หยุดคลิปดูได้เลยนะ คุณสมบัติก็มีชิ่งด้วยส้นแนวข้างแล้วก็ชี้หาคนดูนะครับ ในตลาดตอนนี้ประมาณ สี่สิบ เอ็ม ครับผมสำหรับแฟรงค์ร้ายกาจอ่ะตอนนี้ราคากำลังตกเลยนะครับ ก็ ผมก็จะเอาแผนนี้นะครับผมไปเล่นนะครับ ในในแรงเลยนะครับ ลงแรงเลยว่ามันจะพอไหวไหม ไปดูตาแรกกันครับ ตานี้นะครับทุกคนผมเจอน่าจะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามไหมครับ หรือว่าน่าจะเป็นหนึ่งร้อยสี่นะ การบุกเขาเนี่ยร้อยสองเลยนะ โอ้โหกองหน้าเขามี อาร์ ไน บัปเป้ เดเมเล่ครับ โกเป็นโกเบลนะ ของผมสามฐานเสือแห่งฮอลแลนด์ครับผมมีฟาร์มาเทนกุลินไลการนะ โอเคครับผมเริ่มเคลียร์กันเลย เป็นเขาเคลียร์ก่อนนะ แล้วส่งมาให้เดเมเล่ เดเมเล่ครึ่งครึ่งอยู่ครับ ส่งมาให้กับฟิมปง ฟิมปงให้มาที่เปอร์ตี เปอร์ตีให้ ให้เป็นดีแคนไรท์ไรครึ่งครับ ครึ่งไปครึ่งมา ผมบอกแล้วผมไม่ค่อยชอบนะครับ แบบนี้ เอาเข้าบอลครับ ได้บอลไหม ได้บอลมาครับ ส่งให้เทอรี่องลี ให้ฟาบาเทน ฟาบาเทนไปไม่ได้ครับ ส่งมาที่ข้างล่างครับ ให้โอเวรัน แล้วอยู่ที่โซกเตสต่อเข้าไปครับ ต่อปุ๊บ แล้วก็มาปุ๊บ ฟาบาเทนครับ อยู่งี้แล้วปั่น เรียบร้อยมาก่อนครับ มาโกฟานบาเทนปั่นด้วยซ้ายครับ ตัวนี้ซ้ายห้าขวาห้านะครับผม ก็เริ่มเคลียร์ลูกที่สองเลยครับ จะมีแฮตทริกไหม จะได้แฮตทริกไหม หรือจะได้ลูกสองหรือเปล่า ขึ้นเกมไปที่เดมเบเล่ครับ ไปที่อาโอเค แล้วเขาส่งพลาดครับ อย่างนี้อองลีให้กุลิต กุลิตต่อไปครับ ต่อไปแล้วเลนเชงแล้ว power shot ด้วยซ้าย โอ้โห ชันแหลบครับ มีลุ้นทีเดียวครับ อ๋อ แล้วเขา ขึ้นเกมครับ จังหวะนี้รายการ รายการจะได้โชว์ไหม โอ้โห แล้วกวาดิโอจิ้มไว้ก่อน กุลิต โห กุลิตแข็งจัด ชนล้มเลยอ่ะ เทนแค่สิบห้านะ แล้วฟาร์มาเทนชิงให้อองลี ฟาร์มาเทน power shot เข้าไหม โอ้โห ขวา เมื่อกี้ซ้ายตอนนี้ขวาครับ โอ้โห ลุ้นแฮตทริกครับ มาโกฟาร์มาเทน อ่าจบครึ่งแรกแล้วผมไม่ได้แฮตทริกนะครึ่งนี้ ดูกันว่ายังไงต่อครับครึ่งหลัง เอาอะไรอะ เอาคู่แข่งออกครับ โอ้ โอเคครับผมแผนที่สองนะครับเราจะลองเอาฟาร์มาเทนมายืนหน้าคู่นะครับแล้วก็เอาไลท์การ์ดไปยืนเซนเตอร์แบ็กนะครับ ก็ไปลองดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ตาที่สองครับผม เจอโอ้โห บุกร้อยสามกองกลางร้อยสี่ตั้งรับร้อยสองนะครับคนนี้ น่าจะตึงนะ อือหือเขาเป็นฟาร์มาเทนเห็นไหมครับเขาก็ใช้ฟาร์มาเทนนะ ของผมเป็นเหมือนเดิมครับสามฐานเสียงฮอลแลนด์เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนตำแหน่งกันนิดหน่อยครับ โอเคครับผมมาปุ๊บ มาปุ๊บเขาบุกมาหลายการสกัดหน่อยอุ้ยชนคานเขาซ้ำอือ ล้ำหน้าครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่าล้ำยังไงครับนี่ครับไร้การสกิดนิดนึงนะครับแล้วชนคานมาดอกนี้ครับ ซ้ำอีกทีก็ล้ำครับล้ำไปนิดนึงนะ แล้วเปิดมาครับ อยู่ที่ฟาร์มเทน ฟาร์มเทนตอกแล้ว power shot ไม่ได้ครับ ไร้การ์ดเอาเฮ้ยหลังหักเลยครับไร้การ์ดผมไปผิดทางอะ ยังไงครับโดนไหมเมสซี่ปั่นโอ้โหเรียบร้อยเลยครับกดบุกเลย โอ้โหเมสซี่ปั่น แล้วจังหวะนี้ขึ้นไปที่อองลีอองลีจ่ายฟาร์มาเทนจังหวะต่อเนื่องแล้วยิงขวาเอ้ยซ้ายเรียบร้อยครับผมยิงซ้ายครับขอโทษด้วย มาแล้วครับมาโกฟาร์มาเทน ลูกที่สองจะได้ไหมครับโอ้แล้วเขาบุกมาครับอย่างนี้ ยิงไม่ได้ครับติดบล็อก แล้วยิงอีกทีครับออกไปไกลเลย ส่งให้ร้ายกาจครับ เดี๋ยวไม่มีบท แล้วสับมาผ่านแล้ว สับอีกทีโอ้โหไม่ผ่านครับผมเสียบอลเลยครับ ยิงทิ้งยิงขว้างครับ แล้วให้กุลิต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 ลอง power shot ดูออกไปครับนิดเดียวเองครับผม ในวันนี้ขึ้นเกมครับ กุลิตเลนทิ้งมาแล้ว power shot ด้วยซ้ายโอ้โห เข้าได้ยังไงครับ บอกเลยว่าซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับ แล้วฟอร์มเทนให้อองลีอองลีต่อครับผมแล้วส่งให้กับโซกราเตสโซกราเตสเห็นกุลิตวิ่งมาแล้วส่งไปกุลิตยิงซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหอยู่ทุกที่ของสนามจริงๆนะกุลิตเนี่ย สุดยอดมากๆครับผมสำหรับรุ่นกุลิตนะ ตานี้คู่แข่งก็ออกอีกแล้วนะครับผมโอ้โห มันโหดเกินไปเลยยังไงครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปครับสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับฟานบัตเทนนะผมว่าแบบตัวนี้เก่งอยู่แล้วนะครับ เออคือความเร็วของเขาเนี่ยมันโดดอยู่แล้ว แล้วก็ skill เขาเนี่ยสี่ดาวด้วยนะครับ ซ้ายห้าขวาห้าด้วย ก็มันเป็นตัวยอดนิยมเลยนะ สองร้อย ล้านนี่ผมบอกเลยว่าแนะนำให้ลองซื้อไปใช้ดูนะ ตัวนี้เก่งจริงนะครับผม โอ วี อาร์ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เก้าสิบเก้า เลยนะ นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้นะ โหดจริงๆนะ หรือถ้าเพื่อนๆเล่นไม่เข้ามือก็ยังไงก็มาบอกผมได้นะครับ แนะนำจริง แต่ว่าตัวต่อไปนะครับผม รุดกุลิตนะ ตัวนี้ก็ยิงไกลก็คมนะ เป็นตัวที่แบบว่าอยู่ทุกที่ของสนามนะ กุลิตล่างนี้นะ แบบครบเครื่องจริงๆนะ สำหรับ ซี เอ็ม ตัวนี้นะ คือยังแบบเป็น สำหรับผมมันคือแบบว่า ผมชอบเล่นมากที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับ ตัวนี้นะ แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นนะ เพราะมันแพงนะครับ ดูสิครับ ราคาแพงกว่าฟานบัตเทนซะอีกอะ <laughs> โหดเลยนะ ตัวต่อไปครับ แฟรงค์ไร้กาดนะ อ่า แฟรงค์ไร้กาดเนี่ยผมมองว่า เซนเตอร์แบ็กตัวอื่นหรือว่า ซี ดี เอ็ม ตัวอื่นน่าจะยังดีกว่าเขานะ เพราะว่าเหมือนเขาแบบเก่าแล้วอ่ะ การ์ดเขาเก่าแล้วนะครับผม มันมานานแล้วด้วยแหละนะครับ ก็เลยดูแบบว่าไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็การรีวิวนี้เป็นแค่การรีวิวส่วนตัวของผมนะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ ผมลองไปซื้อเล่นเองนะครับ นี่นะครับ สามทหารเสือแห่งฮอลแลนด์นะ ผมก็อธิบายไม่ถูกกันนะว่ามันเป็นยังไงนะ มันเก่งไหมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปมาจนถึงขนาดนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ